อันนี้ก็คือไม้ดอกไม้ประดับนะคะที่พี่จรัญปลูกนี่คือต้นอะไรคะ
ต้นพุทธ
ต้นพุทธ
เรียกพุทธแคระดอกมันจะเล็กหน่อยแล้วก็
อืม
สามารถปลูกได้ในที่ลำไร
อืมเยอะมากนะคะนี่สองฝั่งของแอมเป็นต้นพุทธทั้งนั้นเลย
ลำ ครับ ครับ ครับอันนี้เราทำเตรียมไว้เพื่อไปจัดสวน
อ๋อเอาไปจัดให้สวยงาม
เพราะว่า อ่าจัดสวนหย่อมแต่งสวนหย่อมื
อ
ตามบ้านตามโรงแรม
ม ค่ะ
นะครับตามโรงแรมโรงแรม
แล้วเหมือนด้านหลังนี่เป็นเป็นต้นอะไร
อ่ามันจะมีพวกไทรเกาหลี
อืม
ไทรเกาหลีแล้วก็ไทรคริสติน่าอันนั้นเป็นสวนมังกร
อ๋อ
เป็นสวนมังกรก็ การจัดสวนก็ใช้ไม้หลากหลายประเภทที่จะทำ
ค่ะ อืมนี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่จริงๆที่มีเยอะกว่านี้ใช่ไหมเพราะพื้นที่เยอะมากนะเรามาแบ่งดูแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นสวยมากนะคะพอดูวิธีการปลูกยากไหมคะพี่จรัญคะอย่างอย่างพุทธดอกพุธอย่างเงี้ยค่ะ
ครับมีเยอะกว่านี้ครับ ครับนี่ครับ ก็ ช่วงแรกเราต้องต้องตัดกิ่งมาชำก่อน
อืมค่ะ
ตัดกิ่งมาชำชำเสร็จก็
อ๋อ
ถ่ายถุงเป็นถุงถุงเล็ก
ค่ะอา
แล้วก็ถ่ายเป็นขนาดขนาดมา
อา
โตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแต่เราต้องการขนาดไหนแล้วก็เราก็ทำมันไปเรื่อยๆ
อืม
จนกว่า
อืม
เราจะลงงาน
ค่ะ
โรงงานก็คือ ส่วนบางส่วนก็ใช้ถุงเล็ก
ค่ะ
บางส่วนก็ใช้ถุงใหญ่แล้วแต่พื้นที่นะครับแล้วแต่พื้นที่ไม่ใช่ว่าเราจะทำ
อา
ได้หมดทุกทุกทุกอย่างแต่ว่าคืออันนี้เราเราเอาเฉพาะ ส่วนที่ เราเตรียมมาจะโรงงาน
ค่ะ
ขนาดใหญ่ๆ
อืม
เราต้องใช้
ที่ที่เห็นนี่คือความสูงไล่เท่ากันหมดเลยอย่างเงี้ยเราเราทำยังไงอะคะให้ให้เขาเสมอกันหมดขนาด
ครับ คือที่จริงๆแล้วพวกนี้มันมันมันจะมันจะหลับระดับของเขาจะจะจะอย่างนี้เลย
อ๋อมาอย่างเงี้ยเลย
ครับแต่ว่าจะ เป็นการเลี้ยงแค่นั้นเองเราเลี้ยง
ค่ะ
ให้ปุ๋ยให้น้ำที่ดี
อืมเขาจะโต โตไปมากกว่านี้ไหมคะหรือว่า
โตครับก็ก็
อืม
อีกสองสามเท่า
อืม
สองสามเท่าครับ
ฝั่งนู้นก็คืออะไรคะ
ครับ อันนั้นเป็นเป็นเป็นพุทธซ้อน
พุทธซ้อนอ๋ออีกแบบ
กับชมพู่ออสเตรเลียนั้นก็
อ๋อนี่นะคะอุ๊ยแอบเห็นคนงานเหรอคะ นี่ คนงานหรือเปล่าคะ
<laughs> นี่ นี่ผู้ช่วย
<laughs> ผู้ช่วยอันนี้คนในครอบครัวนะคุณผู้ชมคะนี่ก็คุณคุณแม่นะคะหรือว่าคุณภรรยาของพี่จรัญนั่นเองแล้วก็คุณลูกสาวค่ะแม่ไปไหนคะแม่มาหาหนูก่อน
<laughs> คนนี้เขา
<laughs> แม่เดินหนีอย่างเดียวเออนี่นะน้องน้องอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณคุณพ่อ อยู่ชั้นอะไรแล้วลูก
อ่า
อยู่ชั้นมหนึ่งค่ะ
มหนึ่ง
มหนึ่งนะคะหนูช่วยคุณพ่อทำอะไรบ้างคะในในสวน
รดน้ำต้นไม้
เออรดน้ำต้นไม้เนาะมีมีปลูกช่วยพ่อปลูกอะไรบ้างไหมคะ
เป็นบางทีค่ะ
อืม ค่ะเราเห็นเป็นโอ้โหครอบครัวอย่างนี้นะคะพี่จรัญค่ะเอ่ออยากจะต่อยอดนะให้น้องลูกสาวคนสวยเนี่ยได้ทำตรงนี้ต่อไปไหมคะ ได้สานต่อเหรอ
ก็ ที่จริงความคิดก็อยากให้ลูก
ค่ะ
ให้ลูกทำแต่ว่า
อื ม
คือก็แล้วแต่ความชอบของเขานะครับมันแล้วแต่ความชอบความถนัดของเขาเราจะไปบังคับไม่ได้นะครับตรงนี้ก็แต่จริงๆการที่เป็นเกษตรกรเนาะเดี๋ยวนี้มันก็
อา เนาะ ค่ะ ค่ะ
มันก็หายากนะครับการที่เป็นเกษตรกรนี่หายาก
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ว่า
อืม
เราอยู่ร่วมอาชีพกันแล้วจะเป็นเกษตรกรหมดก็ไม่ได้
ใช
หม่อก็ไม่มีข้าวกินถ้าเป็นหมอหมด
<laughs>
ก็เกษตรกรก็ก็ไม่มีคนรักษาเพราะฉะนั้น
เออค่ะ
ทุกสังคมก็ต้องอยู่ร่วมกันแบบ พึ่งพาอาศัยนะครับพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ค่ะ ก็เรียกว่า ถ้าน้องถนัดหรือชอบทางไหนเราก็เราก็ไม่ห้ามให้ทางนั้น
ก็ให้ทางนั้นครับ ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บังคับแต่ว่า
อืม
แต่ใจพ่อจริงๆก็อยากอยากจะให้เขาทำให้สานต่อครับเพราะว่าอย่างน้อยเราก็เป็นบุคคลหนึ่งที่เรา
ให้สานต่อเนาะเออ
รักในอาชีพเกษตรกรไม่ใช่อาชีพที่ว่าจะต่ำต้อยอะไรแต่ว่าคือนี่ก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ
สร้างโลกให้ให้งดงามนะครับ
อืมนะคะแล้ว หนูล่ะคะอยากจะสานต่อให้คุณพ่อไหมคะ
อยากจะสานต่อ
อยากจะสานต่อเออนะคะแล้วไม่อยากไปเป็นคุณหมอเป็นคุณครู
อยากเป็น
อะไรอย่างงี้อยากเป็นเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่า
อยากเป็นเหมือนกัน
เราเป็นตรงนั้นตรงนี้เป็นอาชีพเสริมก็ได้เนาะเวลาเราว่างจากทำงานเนาะเราก็มาดูแลสานต่อคุณพ่อนั่นเองแล้วคุณแม่อะคะคุณแม่คุณแม่ก็ยังดูแลตรงนี้ช่วยช่วยกันอืมก็ยังช่วยคุณพ่อดูแลกันตรงนี้
ใช่ เป็นอาชีพที่เลือกเนาะ
เออหลังจากนี้คุณแม่ก็ไม่ไม่ได้ทำตรงอื่นไหมคะอ๋อดูแลตรงนี้อย่างเดียวเลยอานี่ก็คือ
ไม่ได้ทำอื่นแล้ว
ช่วยกันทั้งครอบครัวครับธุรกิจครอบครัว
ธุรกิจในครอบครัวจริงๆเลยนะคะ ก็เงินก็ไม่ไปไหนค่ะหมุนเวียนอยู่ตรงนี้นะคะนี่นะคะน่ารักมากนะคะก็ได้ดูไปแล้วนะคะนี่ก็แค่ส่วนหนึ่งเนาะอย่างที่พี่จรัญบอกว่าแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะจริงๆเนี่ยมีเยอะกว่านี้เพราะว่าโอ้โฮที่ทางของพี่จรัญเยอะมากค่ะคุณผู้ชมให้เดินทั้งไร่นี่ก็คงไม่ไหวนะคะนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนั่นเองงั้นเดี๋ยวแอมกับพี่รันไปคุยกันต่อดีกว่านะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอขอบคุณคุณแม่แล้วก็ลูกสาวคนสวยด้วยนะคะขอบคุณนะคะไปต่อกันเลยค่ะ
ครับ ก็เป็นกันเองครับ
อืม
ตอบคำถามเราคือคือให้ให้คำตอบเราคือคือชัดเจน
ส่วนหนึ่งเราก็จะเข้ามาช่วยทหารที่เข้ามารับบริการในสำนักงานของเรานะครับ ก็จะในเรื่องสวัสดิการเรื่องบริการเรื่องบัตร